มารู้จัก 3 วิธีนะคะ เพื่อลดอาการปวดประจำเดือนให้ได้ค่ะ วันนี้ก็มาศึกษาไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับประเด็นวันนี้นะคะ ก็อยากให้มาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดประจำเดือนนะคะ Dysmenorrhea นะคะ เป็นอาการที่ทุกข์ทรมานสำหรับท่านสุภาพสตรีเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้หลักการเนี่ย เราก็จะมีอาการปวดทรมานอยู่ตลอดนะคะ อาการปวดประจำเดือนนะคะ ที่เรียกติดปากกันว่าปวดท้องเมนนะคะ คืออาการปวดประจำเดือนบริเวณ ช่วง หน้าท้องด้านล่างนะคะ ซึ่งมักจะมีอาการก่อนมีประจำเดือน 1-2 วัน หรือปวดระหว่างมีประจำเดือน และอาจมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่นท้องอืดท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนปวดหลังปวดเอว แล้วก็ปวดศีรษะนะคะ บางคนก็คัดตึงหน้าอกหรือเต้านมนะคะ แล้วก็สามารถกลับมาเป็นอีกในรอบเดือนถัดไป ดังนั้นความผิดปกติของอาการปวดท้องเมนเนี่ย เช่นภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนื้องอกมดลูก หรืออาการปวดท้องประจำเดือนที่ไม่ได้เกิดจากความผิดปกติเหล่านี้นะคะ จะปวดน้อยลงเมื่ออายุมากขึ้น หรือหลังจากที่มีบุตรไปแล้วหรือคลอดบุตรแล้วนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เพราะว่า หมอปอและเพื่อนๆก็มีประสบการณ์กันหลายคนนะคะสำหรับเรื่องการมาประจำเดือนแล้วก็ปวดท้องก็ลดลงจริงค่ะหลังคลอดบุตรนะคะ คราวนี้สาเหตุของอาการปวดท้องประจำเดือนก็จะมีเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ สร้างสารพรอสตาแกลนดินขึ้นมาเพื่อให้มดลูกเกิดการบีบตัวนะคะ บีบตัว แล้วก็ขับเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยลอกออกมานะคะ เป็นเลือดประจำเดือน ยิ่งผลิตสารพรอสตาแกลนดินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งบีบตัวแรง แล้วก็ปวดมากเท่านั้นนะคะ เลยทำให้ปวดประจำเดือนในแบบที่เรียกว่าปฐมภูมินะคะ ซึ่งพบได้บ่อยที่สุด ส่วนเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือ endometriosis เป็นภาวะที่เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยเจริญเติบโตที่อื่นนะคะ เช่นภายในกล้ามเนื้อมดลูก รังไข่ ผนังลำไส้ ผนังกระเพาะปัสสาวะ อุ้งเชิงกราน แต่ก็ยังทำหน้าที่สร้างประจำเดือนเช่นเดิม จึงทำให้เกิดอาการปวดท้องประจำเดือนอย่างรุนแรงและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะ เกิดเนื้องอกของมดลูก เป็นเนื้องอกที่บริเวณกล้ามเนื้อของมดลูก แม้จะเป็นเนื้องอกชนิดที่ไม่ใช่เนื้อร้าย แต่หากมีขนาดใหญ่จะทำให้มดลูกเกิดการบีบตัวมากขึ้น จึงเป็นที่มาของอาการปวดท้องประจำเดือนรุนแรง และก็ทำให้เลือดออกมาก พบมากในหญิงที่อายุ 30 ปีขึ้นไป สาเหตุต่อมาก็คือภาวะอุ้งเชิงกรานอักเสบ ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อในระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงส่วนบนนะคะ เช่นมดลูก รังไข่ ท่อนำไข่ เยื่อบุช่องท้องในอุ้งเชิงกรานนะคะ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ ทำให้ปวดท้องประจำเดือนและปวดท้องน้อยเรื้อรังนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มอาการที่ทำให้ปวดท้องประจำเดือนนะคะ ภาวะปากมดลูกตีบ เมื่อปากมดลูกแคบจึงทำให้เลือดประจำเดือนไหลออกมาได้ช้าหรือสะสมอยู่ในโพรงมดลูก มดลูกจึงต้องบีบตัวมากกว่าปกติเพื่อให้ประจำเดือนออกมาได้ รวมถึงเกิดแรงดันมากขึ้นในโพรงมดลูกนะคะทำให้ปวดท้องประจำเดือนตลอดนะคะ ต่อมาก็คือผังผืดในอุ้งเชิงกรานเนี่ยมีมากนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดการติดเชื้อหรืออักเสบได้นะคะ ในช่องเชิงกราน บางท่านก็เกิดจากการผ่าตัดช่องท้องนะคะ เพื่อการคลอดบุตร ก็จะทำให้ผังผืดเหล่านี้ดึงรั้งเวลามดลูกบีบตัวนะคะทำให้ปวดมากขึ้นเวลามีประจำเดือนนะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดภาวะปวดท้องนะคะ ต่อมาก็มีปัจจัยเสี่ยงนะคะ ที่จะทำให้เกิดอาการปวดท้องประจำเดือนมากขึ้น ปวดท้องประจำเดือนอาจจะเกิดจากภาวะโรคต่างๆได้ เช่นเนื้องอกมดลูก เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ การใส่ห่วงอนามัยนะคะ ก็จะทำให้ปวดท้องได้เหมือนกันนะคะ การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ระมัดระวัง การสูบบุหรี่ หรือมีความเครียดสะสม น้ำหนักตัวเกินเกณฑ์มาตรฐาน หรือมีประจำเดือนตั้งแต่อายุน้อยนะคะ บางคนก็มีประจำเดือนมามากกว่า1ครั้งต่อเดือน หรือประจำเดือนมามากนะคะ แล้วก็ภาวะที่ไม่เคยมีบุตร หรือไม่เคยตั้งครรภ์มาก่อนนะคะ ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ปวดท้องได้นะคะ เพราะว่าอุบัติการเนี่ยคนที่มีบุตรแล้วมักจะไม่ค่อยปวดท้องประจำเดือนมากนักนะคะ ส่วนอาการปวดท้องประจำเดือนเป็นอย่างไรนะคะ มักมีอาการปวดท้องน้อยรู้สึกบิด นะคะ บีบเกร็งแล้วก็ปวดร้าวไปบริเวณเอวหรือหลัง บางทีรู้สึกเหมือนมีแรงดันในช่องท้อง รู้สึกปวดตึงนะคะ บางท่านก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ปวดศีรษะ เวียนศีรษะนะคะ หน้ามืดท้องเสีย มีอาการคัดตึงบริเวณหน้าอกหรือเต้านมได้นะคะ ภาวะแทรกซ้อนของอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะ อาการปวดท้องประจำเดือนที่เกิดจากการที่มดลูกบีบรัดตัวเนี่ยไม่ก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะ ตามปกติ แต่จะรบกวนชีวิตประจำวันทั้งการเรียนการทำงานแล้วก็การทำกิจกรรมอื่นๆ แต่ถ้าหากอาการปวดท้องเมนเนี่ยมาเยอะหรือมีโรคอื่นผิดปกติ ก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ที่เราต้องเช็คนะคะ เช่นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อาจทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากหรือเกิดช็อกโกแลตซีสต์นะคะ ส่วนภาวะอุ้งเชิงกรานอักเสบทำให้ท่อนำไข่เกิดรอยแผล ก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงในการตั้งครรภ์นอกมดลูกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอุบัติการณ์หนึ่งนะคะที่เจอภาวะท้องนอกมดลูกค่อนข้างเยอะนะคะ อาการที่บ่งบอกว่าต้องไปพบแพทย์ เช่น มีอาการปวดประจำเดือนอย่างรุนแรงแล้วก็นานกว่าปกติ อันนี้ก็คือปวดแต่ว่าผิดปกติไปจากเดือนก่อนหรือเดือนก่อนๆนะคะ ก็ต้องสังเกตดู รับประทานยาแก้ปวดแล้วไม่หายหรือไม่ดีขึ้นเลย ต้องเพิ่มปริมาณยามากขึ้น นะคะ มีไข้ขึ้นระหว่างปวดท้องประจำเดือน หรือมีเลือดออกมากผิดปกติเป็นเวลานานหรือมีสีผิดปกติไปนะคะ มีอาการปวดบริเวณอุ้งเชิงกรานร่วมด้วย มีอาการเหมือนปวดท้องประจำเดือนในช่วงที่ไม่ได้มีประจำเดือนนะคะ มีอายุมากกว่า 25 ปีเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เสี่ยงนะคะ ถ้าปวดประจำเดือนอย่างรุนแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ เราก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ เพราะอาจจะมีความผิดปกติได้นะคะ การรักษาอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะ อันแรกแบบไม่ใช้ยา เช่นการประคบถุงน้ำร้อน การฝังเข็ม การกดจุด การกระตุ้นเส้นประสาทนะคะ ด้วยไฟฟ้าผ่านผิวหนัง การรับประทานยานะคะ ก็เป็นวิธีการแก้ปวดที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือ เราแค่พกยาพาราเซตามอล แอสไพริน ไอบูโปรเฟนนะคะ นาโปรเฟน หรือซีลิโคซิกนะคะ เพื่อเป็นยากลุ่มต้านการอักเสบนะคะ ชนิดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ หรือเป็น NSAID ก็ได้นะคะ ก็สามารถเริ่มรับประทานยา ก่อนที่จะมาประจำเดือนสัก1วัน ก็ช่วยลดอาการปวดได้ดีนะคะ แล้วก็รับประทานต่อไปอีก 2-3 วันตามที่แพทย์บอกก็ช่วยได้แล้วนะคะ ส่วนยาแก้ปวดที่จะไปยับยั้งการผลิตสารพรอสตาแกลนดินที่ทำให้อาการปวดลดลงน่ะ ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นยาการรับประทานยาคุมกำเนิดนะคะ เพราะนอกจากจะลดการตกไข่แล้วยังสามารถแก้ปวดประจำเดือนแบบปฐมภูมิได้ มีทั้งยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวม และยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนเดี่ยวนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการรักษาแบบ พอสังเขปนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำในระหว่างที่มาประจำเดือนแล้วปวดมากก็คือไม่ควรดื่ม เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันและโซเดียมสูง ต่อมาก็คือการป้องกันอาการปวดประจำเดือนนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะปวดประจำเดือนเราควรซ้อมร่างกายตัวเองสักก่อนอาจจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในกรณีที่สูบบุหรี่จะมีโอกาสปวดท้องประจำเดือนมากกว่า จึงควรงดสูบบุหรี่ หรือในกรณีที่มีน้ำหนักตัวเกินก็มีโอกาสปวดท้องประจำเดือนได้มากกว่านะคะ และถ้าเราคาดการเวลาที่ประจำเดือนจะมาได้เนี่ยเราควรรับประทานยาก่อนมาประจำเดือน 1-2 วัน ถ้ามีประวัติเคยปวดมาแล้วในเดือนก่อนๆก็จะช่วยแก้ปวดได้ดีขึ้นทำให้ไม่รบกวนประสิทธิภาพการทำงานของเราได้นะคะ ต่อมาควรดูแลตัวเองอย่างไรเมื่อปวดท้องประจำเดือนนะคะ ก็ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าการประคบบริเวณที่ปวดด้วยกระเป๋าน้ำร้อนนะคะ ถ้ามีอาการปวดก็ช่วยคลายกล้ามเนื้อออกได้นะคะ หรือให้รับประทานยาแก้ปวดท้องเมนแล้วก็พักผ่อนเยอะๆ ก็ระมัดระวังเวลาลุกนั่ง เพราะอาจหน้ามืดหรือเป็นลมได้นะคะ ต่อมาก็คือสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งก็คือออกกำลังกายแบบเบาๆนะคะ เช่นโยคะเดินนะคะ วิ่งเหยาะๆก็ช่วยลดอาการปวดได้ แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนโลหิตในอุ้งเชิงกรานได้ด้วยนะคะ อาบหรือแช่น้ำอุ่น อันนี้ก็เป็นวิธีการคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อได้เช่นกันนะคะ แล้วก็นวดเพื่อผ่อนคลายและกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ รับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน E B1 B6 B12 กลุ่มแคลเซียม แมกนีเซียม และน้ำมันปลานะคะ อันนี้ก็คือช่วยได้นะคะ ต่อมาการป้องกันอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะ ก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเราทำกันได้นะคะ ก็คือเราต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ผู้ที่สูบบุหรี่ก็ควรงดนะคะ แล้วก็รักษาน้ำหนักตัวให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน อย่าให้น้ำหนักตัวมากนะคะ ควรให้น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์พอดี ก็จะลดอาการปวดเกร็งหรือการหลั่งสารพรอสตาแกลนดินตามน้ำหนักตัวเยอะเกินไปก็ยิ่งปวดมากขึ้นนะคะ หากมีอาการปวดประจำก็ต้องรับประทานยาก่อนล่วงหน้านะคะ อาการปวดท้องเมนที่มีอาการท้องเสียร่วมด้วยนี่ เป็นอาการปกติหรือไม่นะคะ บางท่านเนี่ยมักจะมีอาการท้องเสีย ช่วงมาประจำเดือนถือเป็นอาการปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะว่าสารพรอสตาแกลนดินที่ร่างกายผลิตขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีการบีบตัวทำให้มดลูกเรานะคะ บีบตัวแรงขึ้น ส่งผลให้ลำไส้ก็บีบตัวเร็วแรงขึ้น ยิ่งขึ้นเช่นกัน ก็เลยทำให้ท่านอาจจะเจออาการท้องเสียนะคะ ในกลุ่มที่มาประจำเดือนนะคะ แล้วอาการปวดท้องเมนควรกินยาอะไรนะคะ ถ้าปวดท้องประจำเดือนเนี่ยยาแก้ปวดทั่วไปช่วยได้ค่ะ กลุ่มแอสไพริน ยาพาราเซตามอล แต่หากมีอาการรุนแรงนะคะ ให้รับประทานยาในกลุ่มต้านการอักเสบชนิดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์เช่นไอบูโปรเฟนนะคะ นาพรอกเซนโซเดียมนะคะ แล้วก็เซเลโคซินนะคะ ซึ่งเป็นหรือยาคุมกำเนิดก็ได้นะคะ แล้วก็ควรปรึกษาเภสัชกรก่อนใช้ยาทุกครั้ง เผื่อมีโรคบางอย่างที่เขาห้าม หรืออาหารบางประเภทที่ต้องระวังนะคะ การทานยาประจำเดือนทุกเดือนอันตรายไหม แก้ปวดท้องประจำเดือนเนี่ยจริงๆทานได้นะคะ ไม่เป็นอันตราย แต่ควรระมัดระวังในผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ ในกรณีที่ประจำเดือนมาตรงทุกรอบนะคะ ก็สามารถรับประทานยาก่อน 1-2 วันได้เลย เพื่อจะลดอาการ ปวดตึงนะคะ กล้ามเนื้อบริเวณช่องเชิงกรานนะคะ แล้วก็ภายในมดลูกได้นะคะ การคาดการณ์การมาประจำเดือนได้จะทำให้ทานยาได้ก็ลดอาการปวดได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงหรือกระทบกระเทือนต่อการทำงาน หรือการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ แต่ถ้าทานยาแล้วไม่ดีขึ้นก็ควรไปพบแพทย์นะคะ เพื่อหาสาเหตุต่อไป การปวดท้องเมนต้องนอนท่าไหนนะคะ จริงๆการนอนตะแคงแล้วก็ขดตัวเหมือนเด็กน้อยนะคะ หรือเด็กทารกเนี่ยจะช่วยลดแรงกดดันบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องไม่ให้กล้ามเนื้อหน้าท้องตึงนะคะ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้าท้องที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการนอนตะแคงนะคะ ต่อมานะคะ เครื่องดื่มที่แก้อาการปวดท้องประจำเดือนมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีกลุ่มน้ำอุ่นนะคะ กลุ่มน้ำอุ่นผสมมะนาว น้ำขิง ชาเปปเปอร์มินต์นะคะ ชาคาโมไมล์แล้วก็ชาขมิ้นนะคะ กลุ่มนี้บรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนได้เลยนะคะ แล้วก็วิธีการบรรเทาอาการที่ทำให้อาการปวดลดลงนะคะ แล้วก็ทำให้การขับประจำเดือนดีขึ้น ก็มีการประคบ บริเวณหน้าท้องด้วยกระเป๋าน้ำร้อนนะคะ ถ้าความร้อนเนี่ยก็จะช่วยผ่อนคลายอาการกล้ามเนื้อ ที่ตึงเครียดลงได้นะคะ แล้วก็จะทำให้อาการปวดทุเลาเร็วขึ้น แล้วก็ต่อมาก็คือการดื่มน้ำอุ่นนะคะซึ่งเป็นตัวช่วยปรับนะคะ แล้วก็ควบคุมนะคะ อุณหภูมิในร่างกายทำให้ปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ในระดับปกติเร็วขึ้น อาการปวดท้องก็จะทุเลาลงเร็วๆนะคะ แต่ถ้าดื่มน้ำเย็นจะทำให้เลือดเนี่ยจับตัวเป็นก้อน แล้วก็ขับออกทาง ช่องคลอดนะคะ ช้านะคะทำให้อาจจะมีอาการปวดท้องรุนแรงมากขึ้นได้นะคะ ต่อมาการออกกำลังกายแบบเบาๆเพื่อเพิ่มการไหลเวียนโลหิตที่มดลูกและช่องเชิงกรานก็เป็นตัวช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตได้ดีมากเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นเดินวิ่งนะคะ หรือโยคะเบาๆได้หมดนะคะ อันนี้มาดูท่าบริหารเพื่อบริหารแก้ปวดท้องประจำเดือนนะคะ ก็จะมีท่าธนูนะคะ ก็คือท่านอนคว่ำนะคะ ท่าธนูทะลุเมนนะคะ ตัวนี้ก็มีการงอแล้วก็รวบมือไว้ที่ข้อเท้านะคะ ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องหายใจเข้าค้างไว้นะคะ ก็แกว่งตัวไปมาเหมือนเราโยกเปเลยนะคะ ก็บริเวณข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ แกว่งขึ้นแกว่งลงนะคะ เราเหมือนเราเป็นธนู ก็ทำไว้ประมาณ 15 วินาทีนะคะ ท่าที่2เป็นผีเสื้อเริงระบำหรือท่าผีเสื้อ ก็คือให้นั่งแล้วก็ประกบฝ่าเท้าเข้าด้วยกัน เอามือจับข้อเท้านะคะ จากนั้นนะคะก็เอามือโอบไว้นะคะ เหยียดแขนให้ตึงนะคะ มือกดที่ให้เข่าเนี่ยติดพื้นให้ได้นะคะ เพื่อให้ข้อสะโพกเนี่ยเหยียดตึงออกนะคะ ข้อสะโพกอยู่ตรงนี้นะคะ เหยียดตึงออกคือพยายามกด เข่าน่องของเราให้ลงพื้นให้ได้นะคะ อันนี้ก็เกรงไว้นะคะ ประมาณ 15 วินาทีก็ จะดีมากนะคะ ก็มีการขยับขึ้นขยับลงได้ด้วยนะคะ ต่อมาก็เป็นท่าที่3นะคะ ก็คือท่าดวงดาราฝ่ารอบเดือนนะคะ ท่านี้ก็นั่งหลังตรงประกบฝ่าเท้าเข้าด้วยกันอีกนะคะ มือจับเท้า แล้วก็แขนก็เหยียดตรงนะคะ ก้มหน้าผากเราเนี่ยให้แตะที่มือที่เราจับอยู่ที่ข้อเท้าให้ได้นะคะ ค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ ตัวนี้บางท่านอาจจะมีวิงเวียนได้นะคะ ในท่านี้ก็ให้ระวังนิดนึง แต่เป็นการเพิ่มการไหลเวียนโลหิตไปช่องเชิงกรานนะคะ ท่าที่ 4 คำนับประจำเดือนนะคะ เป็นท่าก้มตัวแยกขานะคะ เท่าความกว้างเท่าช่วงไหล่ นะคะ แล้วก็เอาก้มตัวนะคะ เอามือเนี่ยไปจับที่ปลายเท้านิ้วหัวแม่เท้าให้ได้นะคะ ถ้าทำไม่ได้ให้ได้มากที่สุดก็ได้นะคะ ก้มให้ได้มากที่สุดนะคะ บางท่านก็คงไม่ถึงเท้าของหัวแม่เท้านะคะทำค้างไว้ประมาณ10วินาที แล้วก็เริ่มต้นค่อยๆดันตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะทำช้าๆนะคะ เพราะบางท่านอาจจะมีวิงเวียนมึนศีรษะได้นะคะ ส่วนท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่5ก็คือท่าเด็กนะคะ ก็คือท่าเด็กเด็ดๆนะคะ เป็นการนั่งลงกับพื้นขาสลับข้างกันนะคะ ก็คือขาไขว้กันไว้นะคะ ก็ยกมือขวาเอื้อมไปจับมือซ้ายที่ด้านหลังนะคะ แล้วก็เหยียดแขนเหนือหัวทำค้างไว้ประมาณ30วินาทีนะคะ ก็คือสลับกัน ถ้าแขนซ้ายอยู่บนแขนขวาอยู่ล่างอย่างนี้นะคะ ทำซ้ำนะคะ ได้ถึง3ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ก่อนที่จะเป็นประจำเดือน แต่ช่วงที่เป็นประจำเดือนเนี่ยไม่แนะนำให้ทำนะคะ ดังนั้นก็คือพิจารณานะคะ ตามข้อมูลตัวนี้ว่าเราจะรู้ช่วงรอบเดือนว่าน่าจะมาก่อน แล้วมีอาการ อย่างที่กล่าวไว้นะคะ ว่าถ้ามีอาการแสดงก่อนมาประจำเดือนเราก็บริหารก่อนได้นะคะ เพื่อจะเตรียมพร้อมช่องเชิงกรานให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสมุนไพรนะคะ ที่จะช่วยแก้ปวดประจำเดือนได้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มขิงนะคะ ก็ใช้เหง้าเนี่ยมาต้มกินนะคะ เพราะขิงเนี่ยมีฤทธิ์ แล้วก็รสเผ็ดร้อนนะคะ ช่วยเพิ่มการบีบตัวของกล้ามเนื้อเรียบนะคะ ตะไคร้นะคะ ใช้ต้นแล้วก็เหง้าสดประมาณ1กำมือก็ผึ่งให้แห้ง หรือชงดื่มเป็นชาตะไคร้ได้นะคะ ก็แก้แน่นท้องนะคะ ในช่วงมาประจำเดือน ช่วยขับลมแล้วก็ขับปัสสาวะได้ดีนะคะ ก็ลดบวมได้ด้วย บัวบกนะคะ อาจจะใช้ทั้งรากทั้งต้นและใบนะคะ คั้นเอามาแต่น้ำนะคะมาดื่มนะคะ หอมหัวใหญ่นี้ใช้หัวนะคะ กินสดเช้าเย็นอาจจะคั้นแต่น้ำก็ได้นะคะ หรือผสมน้ำผลไม้ปั่นไปเลยนะคะ จะดื่มง่ายขึ้น ข่อยนะคะ ใช้ใบนะคะมาคั่วนะคะ แล้วก็เอามาดื่มนะคะ ต่างน้ำได้ในวันที่มีประจำเดือนนะคะ ต่อมานะคะตะขบนะคะ เป็นพืชพื้นบ้านของภาคอีสานนะคะ ก็ให้นำดอกมาทำเป็นชา แล้วก็ดื่มเพื่อลดอาการปวดเกร็งในช่องท้อง แล้วก็ลดอาการปวดศีรษะได้ โดยการนำไปตากแห้งก่อนมาชงดื่มนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของ สิ่งดีๆนะคะ ที่จะมอบให้สำหรับคนที่ปวดท้องประจำเดือนนะคะ แล้วก็ปวดรุนแรงจนถึงขั้นทำให้อาจจะต้องลางานหรือมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ดังนั้นถ้าเราเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะ ก็เป็นการปรับสมดุลของร่างกายได้ดีมากนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเผชิญต่อความเจ็บปวดนะคะ ได้โดยอาจจะต้องใช้ยาช่วยก่อน หรือออกกำลังกายเตรียมความพร้อมของช่องเชิงกรานก่อน หรือปรับสมดุลด้วยการรับประทานอาหารกลุ่มสมุนไพรนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมไล่ เลือดลมนะคะ ให้สุขภาพดีขึ้น ก็วันนี้คิดว่านะคะ ก็คงจะมีประโยชน์ ถ้าสาระความรู้มีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ฝากติดตามหมอปอนะคะ ที่ Facebook ดร.วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb นะคะ แล้วก็ Line แอดนี่ก็คือสแกน QR Code ตัวนี้นะคะ เพื่อเข้ากลุ่มไลน์ของวัดคีรีวงศ์นะคะ หมอปอก็เป็นสาขาที่ 13 ในการส่งเสริมให้ทุกท่านใช้สมุนไพรนะคะ ในการดูแลสุขภาพ แล้วก็มีคำแนะนำดีๆ ก็ทักทายกันมาได้นะคะ หรือมีปัญหา สนใจในสิ่งที่เป็นสาระความรู้ด้านสุขภาพก็ทักถามมาได้นะคะ ใน LINE แอดตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คิดว่าคงมีประโยชน์ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ท่านสุภาพสตรีทุกท่านนะคะ ถ้าคิดว่าข้อมูลนี้ โอเคนะคะ ชอบชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าใช่ก็ฝากแชร์ไปให้หน่อย เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับทุกคนนะคะ จะได้รู้เหมือนเราและก็รู้เท่าทันโรคนะคะ ไม่เปลืองเงินมากค่ะ ตัวนี้ใช้เงินน้อยประหยัดในช่วงยุคโควิดนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ